เอ่อค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ก็กลับมีช่องที่ชื่อว่า Gobi the Thailand กันได้เองนะคะ วันวันนี้เราไม่ได้โกอาการกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลูกแอปเปิ้ล รีบซื้อรีบซื้อรีบซื้อ ฮะ ไว้ได้ไหม ได้ตุ๊กตาแอปเปิ้ลด้วยล่ะ ของดีอ่ะ ยังไม่หมดอีกอ่ะ แมปนี่จะแปลกๆจรวดแครอท เฮ้ย จรวดแครอท อ่า ผ่านไม่ได้ละ แครอทแครอทแครอท จรวดแครอทไหนอ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาอย่างอื่นมาใส่ได้ป่าวะ ขอลองก่อน แกแอปเปิ้ล เอโก้ไป ไม่ไม่ไม่มา ไอ้ ฮะ นี่ผมอยู่ที่ไหนอะ เออ ดิสโก้ โอ้ my god วันนี้ได้เวลาสนุก ผมบอกว่าผมจะโชคดีมากๆเลยแหละที่ผมได้เจอไข่นี้อะนะ ก็จะโชคดีเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อให้แล้วกัน แต่ ของดีอะ มาน้อย ใครต้องการเอ่ยคิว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  คิวคิวตัวไหนเนาะ คิวคิวที่ตัวใหญ่ที่สุดเหรอ คิวคิว คิวคิว ฮะ โอ้ ดาวตก ไอ้บ้าได้ดาวตกคิวคิวหรือเปล่า นั่นได้นายหรือเปล่าคิวคิว คิวคิวได้แล้วได้นายหรือเปล่า นี่มันแตก แตก เอ่อคิวคิวน่าจะตัวเล็ก คิวคิวตัวคิวคิวตัวนี้เปล่า คิวคิวตัวนี้แหละ แล้วก็เข้าไปในตามติดแล้วนะลูก คิวคิว คิวคิวมันตัวเล็ก คิวคิวอยู่นิ่งก่อนลูก อะออปปี้ อะไรน่ะ เฮ้ยไม่ เดี๋ยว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 เวลาจะหมดรีบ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  เดี๋ยวเวลาจะหมด เอาไว้นะ อ้า เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เกือบแล้วไอ้บ้า เหลือเวลาไม่มากแล้ว เออไม่อยู่แล้ว เพราะผมน่าจะรวยพอที่จะ เอิมอันไหน Q Q Q นี่ Q Q นี่ Q Q อาหารเสิร์ฟแล้ว พวกนะเธอก็ได้อยู่กับฉันไปตลอดกันนะ Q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  เลดไลกินไล่เหรออ่าไม่ เดอะบัตบัตนกคู่ อ่า เร็วเร็วเร็วโอ้ก็ว่าก็ เอา โอ้ก็ว่าก็จีเปียจิวยา X สัตว์เลี้ยงสอบ เราไม่รีบบอกเลยว่ะ ตังกูจะหมดแล้ว เออแล้วต้องอยู่ตรงนี้ ไง แต่ผมเลือกไว้ว่าตัวบ้านตัวเองแถวนี้ คิวคิวพาพา คิวคิวพาพา ชิวชิวปะชิวชิว ชิวชิวพาพา หนูเริ่มเลเวลมาแล้วนะลูก แกเข้าไป level up เออ แกใจ น้องเลเวลเต็มแล้วอ่ะ นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ชื่อนั้นมัน เอ่อ คือคือแปลแปล เสียงเก่าจากของไอเอ่อ เจสันร่างเก่า โอ้ มีของอะไรไหมผมซื้อบ้างไหม บรา ต้น มัชรูมมัชรูม มัชรูมมัชรูม ไม่ได้ เหรอ ใช่ใช่วะ ของดีอ่ะเออ เกะกะโคตรโคตรเลย ต้น เอ่มต้นเห็ดสิบสองอันอ้ายจะอะไร ฮะ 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 อ้าว พี่เต็นเดียว พี่เต็นเดียวหนูกลัวกระต่ายขาแตกโอ้โห อันนี้ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ รดน้ำต้นไม้โอเคโอเค รดน้ำต้นไม้ ให้ผลติดรีเพจได้ไหม โอ้ยเป็นไรเพื่อน มันกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ต้นหัวต้นหัวเหรอเฮ้ยต้นหัวเลยเหรอเพื่อน ต้นหัวเลย ฉีดน้ำให้ลุงเขาหน่อย ต้นหัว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  เกือบตายแล้ว เกือบแล้ว <laughs> จานอันติดติดแล้ว รดน้ำต้นไม้ ของอย่างดีอ่ะ พอกันไหมโอเคพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ได้เวลาวางต้นหัว ดิสโก้ ได้เวลาเต้นแล้วโอ้ไอ้บ้า อ้ออ้อ อยากรู้จังว่า อันนี้มาจากเท่าไหร่ ฮะ อ้า เกิดอะไรวะ เพลงโคตรมันเลย อ้าวอ้ายคุณพี่เดนเดียวอีกแล้ว เออ อ๋ออ๋ออ๋อ ลงไปป้า ของดี ของดีขอบคุณมากพี่เดนเดล มึงว่าจะได้ของดีเหรอ อ่ะ อ่ะอ่ะ เอ่อเอ่อโอเคบาย